สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูน้ำพริกกะปิเด้อจ้ะ เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บเด้อจ้ะพริกกะปิ พริกกะปิกินกับผักต้มหรือว่าผักสดก็แซ่บเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีหยังแหน่เด้อจ้า อย่างแรกเด้อจ้ะ อันนี้คือพริกแดงจ้ะ แต่ว่าพริกแดงข่อยออกมาจากแช่แข็งเด้อจ้า พริกแดง ตำพริกแดง ส่วนนี้พริกขี้หนูสวนเด้อจ้ะ เอาไว้โรยหน้าน้ำพริกตอนตำเสร็จแล้ว ส่วนนี้กระเทียมจ้า มะนาว ความเปรี้ยวความเผ็ดนี่ปรับได้ตามใจคนกินเด้อจ้า ส่วนนี้กะปิเด้อจ้ะ กะปินี่ยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้า เครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีน้ำตาลทราย บางคนก็สิใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่ ชูรส น้ำปลา น้ำเปล่า ถ้าอยากให้เจือจางจักหน่อยเด้อจ้ะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป หรือน้ำต้มสุกก็ได้จ้า ส่วนนี้ผักเด้อจ้ะ มีมะระขี้นก แล้วก็มีมะเขือเด้อจ้ะ ออกมาจากช่องฟรีซคือกัน เดี๋ยวก็สิต้มกินกับจ้ะ นี่แค่นี้แหละจ้ะ บ่มีหยังหลายอย่างดอก เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือตำน้ำพริกกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือตำพริกเลยเด้อจ้า พริกกับกระเทียมเนี่ย เราสิใส่พร้อมกันทีเดียวแล้วก็ตำเลยก็ได้ แต่ว่าข้อยจะใส่วิธีแบบที่ว่าข้อยใส่ทีละน้อยเด้อจ้ะ ข้อยสิใส่ทีละน้อยตำลงไป ทยอยตำเด้อ ข้อยว่ามันตำง่ายกว่ากันจ้ะ แล้วแต่คนถนัดดอกว่าเนาะ ทยอยตำลงไป ปกติข้อยจะใส่เครื่องปั่นเอาเด้อจ้ะ ง่าย เครื่องปั่นข้อยว่าง่ายดี ปรื๊ด แป๊บเดียวแล้วจ้ะ พริกกะปิ มื้อนี้ถ่ายวิดีโอก็เลยตำเอาจ้ะ พริกกระเทียมเฮาก็กะเอาเด้อจ้า ว่าเฮาสิใส่หน่อยใส่หลาย ปริมาณว่าเฮาสิเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายเด้อจ้ะ ใส่กระเทียมแล้วข้อยจะใส่พริกลงไป ข้อยสิทยอยใส่ให้กันเด้อจ้ะพริก ทยอยใส่ ใส่ทีเดียวก็ว่ามันตำยากซั่นเด้ เฮาสิตำให้ละเอียดยิบหรือว่าตำพอหยาบๆก็แล้วแต่เฮาเด้อจ้ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะ ตำพอดีๆนี่ล่ะหวา ละเอียดพอดีนี่ล่ะจ้ะ ใส่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้พริกแหลกแล้วเด้อจ้ะนี่ ข่อยจะตำละเอียดประมาณแค่นี้เด้อจ้ะนี่ เฮาก็จะเอากะปิใส่ลงไปจ้า กะปิ กะปิก็ขนมาจากบ้านเฮาเด้อจ้ะ กลิ่นกะปินี่หึ่งๆ เลยจ้ะเนาะ กลิ่นหึงเชีย ใส่ลงไปเลย กะปิจะเอาย่างก่อนก็ได้เด้อจ้า ย่างหรือบ่ย่างก็ได้ แล้วแต่เฮาจ้ะ ย่างก็หอมดี จะได้ข้นๆ จังซี่เลยจ้ะนี่ เข้มข้นเลย เห็นบ่ เข้มข้นจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย เฮาจะทำการปรุงรสเลยจ้า ปรุงรสเอาช้อนคนเอาก็ได้เด้อจ้ะ บ่ต้องตำดอก สากวางไว้ก่อน ก็จะปรุงรสเอาจ้ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป กะเอา ชอบหวานน้อยหวานมาก แต่ละคนกินบ่คือกันเนาะจ้า ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว ต่อมือนี่บีบ มือนี่เหมือนจะเอียงบาดบ่รู้ เสียบสักบีบน้ำบักนาว อันนี้มะนาวสองลูกด้วยจ้ะ ความเปรี้ยวก็ตามชอบเหมือนกันนะ ความเปรี้ยวก็ตามชอบคือกันเด้อจ้า โอ้ย บีบยากเนาะ มือบ่ถนัดแหม มือบ่ถนัดมันก็ยากนะจ๊ะ มื้อนี้มันเสียบ สองลูกก่อนเด้อจ้ะ ใส่สองลูกก่อน แล้วก็คน ตักใส่ถ้วยก่อนเด้อจ้ะ อยู่ในโคก เลิกมองบ่เห็นเนาะจ้ะ ตอนนี้ยังเข้มข้นอยู่จ้ะ เฮายังบ่ได้ใส่น้ำลงไปเด้อ เห็นบ่นี่ เข้มข้นเข้มข้นอยู่ ไผมักกินเข้มข้นจั่งซี้ก็กินจั่งซี้ก็ได้ เดี๋ยวใส่น้ำลงไปจักหน่อย เสียดายบ่มีบักเขือพวงเนาะจ้ะ บ้านเฮามีบักเขือพวงสดลอยหน้า โอ้ย แซ่บปานหยัง พริกกะปิอะ ใส่น้ำลงไปจักหน่อยจ้ะ กะเบิ่งความเข้มข้น แล้วแต่มักจ้า ข้อยจะเอาประมาณนี้ก็พอ ถ้ามีบักเขือพวงลอยหน้านะจ๊ะ โอ้ย แซ่บหลาย อยู่นี่บ่มีจ้ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งรสชาติก่อนเด้อ จะได้ปรุงเพิ่มจ้า ซิมเบิ่งรสชาติก่อน เหมือนก็จะขาดมะนาว มะนาวสองลูกเลยยังบ่เปรี้ยวเลยจ้ะ เดี๋ยวใส่มะนาวเพิ่มอีกก่อน มะนาวอันนี้บ่มีเม็ดเลยจ้ะ เบิ่ง บ่มีเม็ดเลย มะนาวเขา ซื้อมาจากตลาดบ่มีเม็ด ใส่มะนาวเพิ่ม ใส่เบิดทุกสามหน่วยนี่แหละ กินให้นัวๆ แซ่บๆ น้ำตาลนิดหนึ่ง น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง แค่นี้ก็พอ เอาพริกโรยหน้าจ้ะ พริกขี้หนูสวนที่เก็บไว้ แช่แข็งไว้คือกันได้จ้ะ เป็นน้ำแข็งอยู่เลย เดี๋ยว ขี้หนูสวนข่อย ออกมายังบ่อยละลายดีเลยจ้ะน้ำแข็ง ใส่ลงไปเลย จะได้น้ำพริกกะปิแบบนี้ด้วยจ้ะนี่ ดูหน้าตาสิ หน้าตาน้ำพริกกะปิบัดที่นี่เขาจะไปต้มผักก่อนเด้อจ้า ถึงจะมาจัดใส่จาน กำลังต้มผักอยู่เด้อจ้า ผักมะระขี้นกกับมะเขือ ต้มแล้วก็เคี่ยวคือเก่าแล้วจ้ะเนี่ย ตอนนี้ต้มผักสุกแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวก็จะตักผักออกแล้วไปจัดใส่จานกันเลยจ้า นี่จ้า น้ำพริกกะปิกับผักต้ม จัดใส่จานแล้วเรียบร้อยเลยจ้ะ พุ่นน่ะหน้าตาน่ากินบ่จ้ะผักต้มข่อย มะเขือเปราะกับมะระขี้นกเด้อจ้า น้ำพริกก็ข้นๆจ้ะ รสชาติก็ย่างแซ่บเลย หน้าตาน่ากินเนาะ เสียดายบ่มีผักสดเด้อจ้ะมื้อนี้ ถ้ามีผักสดกินกับโอ้ยแซ่บหลายบักเขือเปราะบักเขือม่วงแล้วจ้ะ ช่วงหน้าร้อนน่ะมีมะเขือหลายจ้ะ ช่วงนี้มีแต่ผักแช่แข็งจ้ะ มีเท่าใดก็กินเท่านั้นล่ะจ้า แค่นี้ก็โอ้ยแซ่บหลายแล้ว ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่ารสชาติแซ่บๆเด้อจ้ะ ถ้ามีปลาทูทอดแฮ่งตาแซ่บหลายเด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าสิถ่ายอย่างอื่นใหม่เบิ่งใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า